สวัสดีครับคุณพ่อครับ เห็นคุณพ่อเคยพูดว่าตอนเดินไปใส่บาตรที่วัด หลงลืมสติ ได้ยินคำเตือน สติเป็นธรรมอันเอก จึงมีสติขึ้นมาทันที นั่นหมายความว่าอย่างไรครับ ขอให้คุณพ่อช่วยอธิบายครับ
รายการคุยธรรมะกะเสธ.รบเนี่ยนะ สั้นๆ พูดแบบลาโคนิกแบบทหารสั้นกินความ ลาโคนิกคือพูดสั้นกินความพูดแบบทหารไม่ต้องเกรงใจใคร ยึดพระไตรปิฎกเป็นหลักคำตรัสสอนของพระพุทธเจ้าถูกที่สุดใครปฏิบัติออกนอกพระไตรปิฎกนอกพระธรรมคำตรัสสอนเราชาวพุทธด้วยกันต้องตำหนิติเตียนโพลธนาเพื่อให้แก้ไขเพื่อบำรุง เพื่อรักษาพระพุทธศาสนาไว้ทีนี้เราออกจากบ้านไปเนี่ยตี 5นะก่อนตี 5นิดหน่อยก็เดินไปฝนตกฟ้าร้องเป็นไปพอเลื่อมใส ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เดินไปเรื่อยเลยแต่ว่าก็มีสติไปด้วยนะใช่ไหมอยากเดินใช่ไหมไหว เราก็พิจารณาไหวรู้ไหวไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไปใช่ไหมไม่ใช่ว่าพอก้าวเดียวนี่จะต้องมีทั้งไหวทั้งแข็งใช่ไหมสมมุติว่าก้าวนี้เราเอาไหว แต่อีกสองก้าวข้างหน้าเราเอาแข็งก็มีแข็งเวลาเหยียบมีแข็งรู้แข็งไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไป ทีนี้บางทีเราหลงลืมสติเราไปมโมไปคิด แต่ที่จริงเนี่ยไม่ว่าจะคิดไปในเรื่องอะไร เราก็พิจารณาทันทีคิดไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไปใช่ไหม แต่เราก็ลืมสติไปก็ ถึงปากซอย17เนี่ยจะเลี้ยวไปถนนที่ไปสู่วัดเนี่ย ก็ได้ยิน สติเป็นธรรมอันเอก สติเป็นธรรมอันเอก ไม่ใช่คนพูดนะไก่ขัน ไก่ขันเนี่ย <laughs> เมื่อก่อนเราก็ฟังเอกเอกเอกใช่ไหม มันตี 5นะตี 5เอกเอกเอก โอ้ย เราฟัง สติเป็นธรรมอันเอก สติเป็นโอ้โหพี่นาทันทีเสียงได้ยิน ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไป แล้วหลงลืมสตินี่อันตรายอย่างยิ่ง เสื่อมลาภเสื่อมยศเสื่อมโภคะมีประมาณน้อยแต่เสื่อมปัญญาชั่วร้ายที่สุดกว่าความเสื่อมทั้งหลาย ใช่ไหมสติปัฏฐานไม่เกิดนี่ชั่วร้ายที่สุด เพราะฉะนั้น ทำไมเราถึงพูดว่าเขามาเตือนสติเป็นธรรมอันเอก เพราะว่าขณะสติปัฏฐานเกิดเนี่ย จะมี ใช่ไหมประโยชน์มากมายเช่น นี่พระพุทธเจ้าตรัสนะไม่ใช่มาพูดเราเองนะในพระไตรปิฎกเล่ม14หน้า209ตรัสกล่าวนำมหาสติปัฏฐานสูตร 1เพื่อความหมดจดวิเศษของสัตว์ทั้งหลาย 2เพื่อก้าวล่วงความโศกและความล่ำไรเสีย 3เพื่ออัดดงดับไปแห่งทุกข์และโทมนัส 4เพื่อบรรลุญาณธรรม หรืออริยมรรคมีองค์8 5เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง นิพพานมีถึง4ขั้นขั้นที่1บรรลุนิพพานครั้งที่1เป็นพระโสดาบัน ครั้งที่2สกทาคามีครั้งที่3พระอนาคามีต้องครบ4ครั้งจึงจะ บรรลุพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์นะ วันนี้เราเวลาเราเดินไปเราก็พิจารณารูปนามตลอดเวลาใส่บาตรโอ้โห รูปนามมีเพียบเลยเราก็พิจารณารูปนามตลอดใช่ไหมแล้วเวลาเลิกใส่บาตรแล้วเราก็เอาข้าวโพดคั่วไปให้ปลา ลูกก็เคยไปกับพ่อและแม่ใช่ไหมเอาข้าวโพดไปให้ปลาแล้วเราก็มีความปีติสุขปีติสุขไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เรา เกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไป นี่ไงเขามาเตือน สติเป็นธรรมอันเอก